หาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำเมนูตี้ใจ๊วัตถุดิบตางภาคเหนือนะ ก็วันนี้จะมาทำซี่โครงหมูทอดมะแขว่นนะ หรือว่า มะแขว่นนะ คล้ายๆ กับ มันจะคล้ายๆ กับพริกหม่าล่านะ มันจะออก รสชาติมันจะซ่าๆ ลิ้นนะ เวลากิ๋นเข้าไปมันจะซ่าๆ ลิ้นนะ อะไรเงี้ย คล้ายๆ กับผงหม่าล่านะ ประมาณนั้น ก็วันนี้มีซี่โครงหมู แล้วก็มีบะแขว่นนะ แล้วก็มี หอมเตียมนะ ก็เดี๋ยวบะแขว่นนี่เฮาจะเอาไปต๋ำนะ ตะกี้ไอ้ต๋ำกระเทียมไปแล้วนะ เดี๋ยวไปต๋ำบะแขว่นนะ แล้วก็เดี๋ยวมาหมักเครื่องกั๋นนะ ก็ใส่ซีอิ๊วหวานนะ หน่อยนึ่ง ใส่ซอสปรุงรสนะ ใส่น้ำป๋า แล้วก็ใส่ บะแขว่นลงไปเลยนะ ใส่หอมเตียมลงไปเลยนะ ก็หมักไว้สัก 10 นาที 15 นาทีก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็เอาไปทอดกั๋นนะ เดี๋ยวเอาไปหมักไว้ก่อนเนาะ ใส่น้ำมันปาล์มนะ ใส่ซี่โครงลงไปเลยนะ ต๋อนตี้เฮาทอดนี่เฮาจะรอดูไอ้หอมเตียมเลยนะ เผื่อมันจะไหม้นะ ก็ตักออก ไล่ตักหอมเตียมออกก่อนนะ มันจะเตะนะ ซี่โครงทอดมะแขว่นของเฮาสุกแล้วนะ สีงาม ต๋อนนี้กลิ่นมะแขว่นเนี่ย หอมฟุ้งไปทั่วครัวแล้วนะ ก็อย่าไปลืมนะ ทำกับข้าวต้องใส่ใจ๋ตวยนะ ก็จะได้ออกมาลำหน่อยนะ ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะ เจอกั๋นใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย